เจ้าเอ๋ย
วันนี้เป็นวันหยุดแม่บ้านเราเนาะ เราไม่ได้เราเปิดให้เข้าชมไหมข้างใน
อายเอ๋ย ชายเอ๋ยอันว่าเมืองฟ้าแดดสงยางแม่นทินเก่า ทินโบราณแต่เขา อยากเชิญเจ้าไปเที่ยวชม
แหละครับก็คือเหมือนกับดักจับเนาะถ้าพูดง่ายๆแต่ว่าถ้าเป็นทางโซนอีสานบ้านเราเนี่ยจะใช้ประดับกับบุญเดือนสี่เนาะแม่เนาะอ่าบุญประดับกับบุญเดือนสี่ก็พัฒนามาจากไอ้เส้นฝ้ายเส้นด้ายมาเป็นทุงเอ่อมาเป็นไหมพรมเพราะว่าดูดูเหมือนประมาณว่าจะเข้าถึงคนได้ง่ายแล้วก็หนึ่งหาซื้อได้สองทำได้ง่ายขึ้นความแข็งแรงก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับอ่าใช่สีสันก็จะสวยงามมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ สีสันก็สวยงามมากขึ้น ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นแนวแนวความเชื่อหรือแนวความคิดหลายๆคนอาจจะมองว่าเราเราเอาไปทำอะไรเราเอาเอ่อเหมือนกับเอาประดับตกแต่งสวยงามเฉยๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะจริงๆไม่ใช่มีเรื่องของความเชื่อแล้วก็
อ่ามีความเชื่อมาด้วยนะครับ
จริงๆแล้วได้ข่าวว่านอกจากทำขายคนในพื้นถิ่นแล้วแม่มีออเดอร์ส่งต่างประเทศด้วย
อันนี้เนี่ยที่สุดนะครับ
ที่สุดเลย
ทั้งไปทำกิจกรรมที่เกาหลีใช่ไหมแม่อ่าไปไปโชว์ที่เกาหลีมาแล้วนะครับอ่าใช่
คุณแม่ไปโชว์ที่เกาหลีมาแล้ว
ไปเองเลยคุณแม่ไปเองดิมไม่ได้ไปแต่ดิมก็เก็บข้อมูลกับแม่มานิดนึงนะครับอ่า
อ๋อ โอเคค่ะ พูดเหมือนไปเองเลยนะคะคุณดีมอ่าเหมือนไปเองนะคะ
เหมือนไปเองเหมือนไปเองเรามาถ่ายทอดเราต้องถ่ายทอดความรู้สึกให้ให้กับนักท่องเที่ยวได้อ่าได้ได้ได้ตื่นตาตื่นใจกับอ่าใช่ไปกับเราใช่ครับ
ได้ตื่นตาตื่นใจ ได้เหมือนไปกับเราด้วยแล้วนอกจากที่คุณแม่เนี่ยได้ไปทำโชว์ที่เกาหลีแล้วเนี่ยค่ะ คุณแม่ได้ทำหน้าด้วย <laughs> ไม่ใช่ คือแล้วมีออเดอร์จากต่างประเทศมาสั่งถึงหน้าพระธาตุยาคูเลย นี่ไปเที่ยวพระธาตุยาคูเนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้อกลับไปเลยนะคะ เพราะคุณแม่นั่งทำอย่างขมักเขม้นคือส่งออเดอร์ต่างประเทศ ให้คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเป็นออเดอร์ที่ไหนคะที่ทำสั่งเข้ามา
อ่า ตอนนี้ก็มีออเดอร์เหมือนกัน
ตอน ช่วงนั้นก็จะมีออเดอร์จากญี่ปุ่นก็มีค่ะอ่าแล้วก็สหรัฐก็มี
ญี่ปุ่นด้วยนะคะ อ๋อ
อ่าที่ที่รัสเซียที่อะไรเขาก็มาเอานะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาชอบ แต่ว่าที่ที่ชอบมากที่เขาส่งอ่าได้ส่งบ่อยนะคะ ก็คือที่ญี่ปุ่นค่ะ
อันหนึ่งที่ทำส่งญี่ปุ่นที่ราคามูลค่าสูงที่สุดที่เคยทำทุงหนึ่งอันมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะคุณแม่
เอ่อในในแต่ละรอบนะคะก็จะมีอยู่รอบบางรอบก็สี่ห้าหมื่นบางทีได้เป็นแสนค่ะ
ฮะ
แต่
เป็นแสนเลยเหรอคะที่เรานำไปที่ออเดอร์จากญี่ปุ่น
เป็นแสนค่ะ ใช่ค่ะ
ปริมาณออเดอร์แม่จำนวนออเดอร์เท่าไหร่
ปริมาณออเดอร์ในจำนวนค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากเขาจะสั่งนะคะ มันจะเป็นพวงพวงใหญ่ ๆ
ค่ะ
ค่ะ พวงใหญ่ ๆ นี้ของเรามันก็จะอ่าประมาณยาวสี่เมตร
ยาวสี่เมตร
ค่ะ ยาวสี่เมตร แล้วทีนี้ราคาต้นทุนมันก็ต้นหนึ่งก็สี่หรือห้าพันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อเขาก็สั่งซื้อเขา
เขาก็จะสั่งไป ค่ะเขาก็ไปประดับ
ลงทุนเต็มที่
ใช่ค่ะ เพราะเวลาเขาจัดงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ที่สวนลุมก็มีสั่งไปได้ไปไปร่วมงานเขาอยู่สองสองรอบ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คืองาน Amazing นะคะ
อ่า
นับได้ว่า
แจกกันง่ายๆเห็นไหมอยากได้รับความรักไง ก็ต้องทำอ่านิดนึง mini heart
จุดนี้ก็จะเป็นกิจกรรม
โอเคขอบคุณมากค่ะแล้วก็
Work shop นะครับ
หรอใครทำท่าแอปเปิ้ล
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องๆจากโรงเรียนอะไรครับ
กาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ค่ะ
กาฬสินธุ์พิทยาสันวณิช พาทำอะไรบ้างครับวันนี้
ไอโฟนเท่าไหร่
วันนี้พาทำเป็นชุดยูกาตะแบบ
ยังอัพยังอัพ iOS ได้อยู่ไหม
เป็นกระดาษค่ะ เป็นสาธิตวิธีการทำให้นักท่องเที่ยว
ยูกาตะนะครับ
แบบนี้อ่ะ
แล้วก็มีสอนใส่ชุดยูกาตะ
อย่าลืมนะคะเอาทุงไปดักจับสิ่งชั่วร้ายนะคะแต่หนู
อ๋อ ใส่ได้ใช่ไหมครับ
ถือแบบนี้
ได้ค่ะ
เพื่อนนะ เดี๋ยวคุณหนูวูบ
พี่น้องครับสิลองเบิงเด้อ
นึกออกว่าอย่างเงี้ยวูบเลยนะ
พี่น้อง
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวสิพา
เอาไว้
ใส่ชุดญี่ปุ่นลองเบิง
ไม่ เอา
ปกติเราใส่ชุดผู้ไทยอยู่ตลอด
เรารักกันเนาะ
บัดนี้มาใส่ชุด อ่า
ค่ะ
ญี่ปุ่นครับ เขาเรียกว่าชุดหยังครับลูก
น้องไหนอยากได้แบบนี้นะคะ สนใจนะคะไปทำสแตมป์
ยุยูกาตะนะครับ
พกติด
อาจจะเป็นยูลุงพงก็ได้เด้อมื้อนี้
กระเป๋า
อ่าลองเบิงครับ
ว่าเป็นตุ๊กตาเดิน รีบเข้าไปดูในกระเป๋าแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณแม่เล่าเล่าให้ฟังก็ได้ว่ากระบวนการเป็นยังไงที่ใส่ของที่ของเราค่ะ
หรือว่าผู้ชายนะคะจะใส่เป็นชุดโซลันแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นผ้าคลุมนะคะ อืม เหมือนที่น้องเขาใส่ใช่ไหมคะเป็นเสื้อคลุม
เดียวแล้วก็ได้กลับ
ตอนนี้ช่องช่องลุงพงษ์อยู่ครับ
อะไรอยากใส่ชุดนั้นเหรอ
ชงมัทฉะเพื่อต้อนรับแขก อ่าต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ วันนี้เราก็มาต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน
อันนี้เป็นบูธยังครับ
บูธระบายสีครับผมทำ
ด้วยชามัทฉะแล้วก็ต้อนรับ
บูธระบายสีมีอะไรบ้างครับระบายสีอย่างเนาะครับ
เข็มกลัด มีระบายสีไดโนเสาร์กับทำเข็มกลัดแบบนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก อุปกรณ์ก่อนแล้วการชงมัทฉะค่ะ มันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะคุณป้า
อ๋อ อันนี้เป็น วัสดุอะไรครับ
เป็นวัสดุกระดาษ
อ๋อเป็นกระดาษ
เป็นกระดาษให้เราวาดภาพมา
อ๋อ
อ๋อมาบอกสูตรด้วยค่ะ
แล้วก็ทำ เป็นตาปั๊ม
อ๋อมีปั๊มด้วย
นี่มีปั๊มตาปั๊มตัวนี้ด้วยครับผม
อ๋อเป็นเข็มกัด
เข็มกลัดครับผม
กัดเสือนะครับเนาะ
ครับผมกัดเสื้อครับ
ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยมันเมื่อนี้มีเด็กๆครับมาร่วมกิจกรรมครับ ระบายสี ครับสวัสดีครับอันนี้เป็น
ขอให้กล้องสอบถามหน่อยนะคะ
ช่อง YouTube ลุงพงษ์นะครับอ่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมด้วย
โดยตรงเป็นอะไรนะคะ
ครับ นักท่องเที่ยวมาจากไสครับเนี่ย อ๋อนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะครับ
เป็นนะคะ
พอดีช่องนี้เป็นอีสานครับ <laughs> ช่องนี้เป็นคนอีสานครับ ไม่เป็นไรครับ สวยไหมครับสวยไหมครับระบายสีสวยไหม สวยมากเลยครับครับ ยังไงก็ ระบายสีให้สนุกนะครับ ครับ เดี๋ยวดูโต๊ะอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชม
สีเขียวๆ
อันนี้โต๊ะนี้ก็จะเป็น มุมของเด็กนะครับ อันนี้เป็นการ ระบายสีตามจินตนาการนะครับวาดภาพตามจินตนาการของตัวเองใช่ไหมครับตอนนี้กำลังวาดภาพอะไรครับลูก
โดยตรงเลย
อะไรนะ โอเคครับทำให้สำเร็จนะครับ ทำให้สำเร็จสู้ๆเยี่ยม
สามารถทำได้อ๋อ
กลุ่มทำทุงบ้านเสมา อันนี้ work อันนี้ Work shop นะครับกลุ่มทำทุงบ้านเสมาอยู่ที่กำมะลาไสยครับ ครับ ทานโทษครับ นักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนครับ
จากมหาสารคาม
อยู่มหาสารคามนะครับ
แล้วก็มีพี่น้องมาจากกรุงเทพเลย
กรุงเทพครับ เมื่อกี้ได้ไป
พาลูกหลาน
ครับ
หลานมาเที่ยว
คุณแม่เคยเคยทำมาก่อนไหมครับเนี่ย
บัวค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นได้สอนทุกอย่างเลยมื้อนี้เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านก็ได้แม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะเป็นสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้
อ๋อครับผมครับจริงๆแล้วคนกาฬสินธุ์นะครับอ่าบ่ว่าจะชุมชนใดนะครับเพิ่นผมว่านะเท่าที่ทราบมาทำเป็นเกือบหมดครับ เพราะว่าโดยเฉพาะสุภาพสตรีครับทำเป็นเกือบหมดทุกคน
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
เพราะว่าทุกๆปีเราก็จะมีงานพระธาตุยาคูนะครับ ทุงนี้ก็จะไปประดับที่หน้าอ่า
ตรงลานพระธาตุยาคู
ลานพระธาตุยาคูนะครับ จะมีในช่วง
ช่วงมาฆบูชาค่ะ
มาฆบูชากับช่วงวิสาขาบูชา โอ้เต็มเลยครับ
เต็มเลยค่ะ
ครับ สามารถเข้าไปดู
มีตุงมีตุงด้วยใช่ค่ะ
ครับเขาเรียกว่าทะเลตุง ทะเลทุงครับ
จัดตอนเคยมาครั้งหนึ่งก่อนโควิดแล้วก็
ครับ
ไปที่บ้านนะคะเราก็สามารถที่จะลองทง
ครับ
ที่อร่อยแล้วก็
ย้อมสีธรรมชาตินะครับ อันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้เวิร์กช็อปทำพวงกุญแจฟอสซิล แปรรูปบ้านทุ่งสว่าง บ้านทุ่งสว่างอยู่ไสครับคุณแม่
อยู่อันทางไปบ้านดงเมืองเลยครับ
อ๋อบ้านดงเมือง
วัดป่า
อ๋อครับเจดีย์ใหญ่ๆสูงๆมันมาครับ ครับ
อ่ะมา
บ่ได้อยู่ไกล
น้อยค่ะ
บ้านไหนครับ
วัดดงน้อยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อันนี้ก็เป็นอีกอาศิลปะนะครับท่านี้ทำอะไรครับ
อันนี้ทำพวงกุญแจช้างครับ
ทำพวงกุญแจช้าง
อันนี้เป็นงานออเดอร์
ครับเป็นงานออเดอร์เลยเอามาทำด้วย
ใช่
ครับครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับครับ
แต่ที่นักท่องเที่ยวมาจะได้ทำเป็นไดโนเสาร์กับปลาครับอ่าก็เป็นเดี๋ยวมีน้องสาวที่อยู่ฝั่งนู้น
ครับ ครับ เดี๋ยวพาชมทุ่งครับที่คุณแม่เพิ่นอ่าประดิษฐ์ไว้นะครับ
ไทย
คุณแม่ครับ ทุ่งหรือตุ่งครับ ปกติแล้วความยาวประมาณเท่าไหร่ที่คุณแม่ทำไว้ครับ
เอ่ออันอันนี้ยาวอยู่ประมาณสี่สิบหรือห้าสิบเซนค่ะ
ใช้ถ้ายาวสุดเท่าไหร่ครับ
ยาวยาวสุดที่เขาสั่งอยู่สี่เมตร
สี่เมตรป๊าดทีโต
ที่ที่ผู้ว่าสั่งให้ทำก็คือ
ใช่ ครับที่ที่เข้าไปประดิษฐ์โยนพระธาตุยาคูนะครับ ครับครับ